สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาให้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาแบรนด์ Parker นะคะสำหรับรุ่นนี้คือ Sonnet 17 นะคะ Parker Sonnet 17 Stainless สีเงินทั้งด้ามนะคะ ตัดด้วยอะไหล่สีทองเป็นแบบหมึกซึม Rollerball นะคะ ชื่อรุ่นของเขาก็คือตัว Sonnet 17 Stainless GT Rollerball Pen นะคะ ก็สำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับ คนที่อยากได้ปากกา VIP นะคะ ดีไซน์สวย แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น Made in France นะคะ ที่สำคัญก็คือเวลาที่เราพกพาเนี่ยใช้งานง่าย เวลาเสียบเข้ากับกระเป๋าเสื้อนะคะ จะไม่โผล่ขึ้นมา แล้วก็ในส่วนของตัวด้ามลักษณะของหมึก Rollerball นะคะ จะเหมาะสำหรับงานเซ็นเอกสาร เวลาเปิดมาด้านในก็จะใช้เป็นน้ำหมึกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองหมุนดู ในด้ามเขานะคะ จะเป็นตัว เป็นหมึก Parker Pen นะคะ แล้วก็ Rollerball Refill Made in France นะคะ ที่สำคัญก็ เป็นขนาดตัวนี้นะคะ เขาให้มาเป็นตัว M 0.7 เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนไส้นะคะ เราสามารถถอดได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ซื้อหมึกใหม่มานะคะ เป็นหมึกน้ำเงิน 0.5 ก็ได้ 0.7 แบบเดิมก็ได้นะคะ แล้วเราก็หมุน ใช้งานง่ายๆแบบนี้นะคะ ตัวด้ามของเขาเป็นตัวสแตนเลสทั้งด้ามนะคะ แล้วก็ตัดด้วยอะไหล่สีทอง ตัวนี้ อันนี้เป็นคอลเลกชันล่าสุดนะคะ Sonnet 17 แหนบของตัว Sonnet 17 จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ที่ตัววงแหวนตรงนี้ก็จะมีเขียนคำว่า Parker Made in France นะคะ นี้น้ำหนักของตัวด้ามรุ่นนี้นะคะ เราลองมาดูกันนิดนึง อยู่ที่ 30.29 กรัมนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ตัวแพ็กเกจกล่องคอลเลกชันปัจจุบันนะคะ ก็จะมาเป็นตัวกล่องหลังสีเทาแบบนี้ สวยงามนะคะ คราวนี้เราลองมาดูในส่วนของหมึกที่เขาให้มานะคะ ว่า 0.7 จะขนาดประมาณไหน 0.7 สีดำนะคะ ขนาดของเขาประมาณนี้นะคะ เราสามารถจะเปลี่ยนเป็น 0.5 ได้สีน้ำเงินได้นะคะอันนี้ก็คือน้ำหมึกนะคะ บางคนถามว่าหมึก Rollerball นะคะ เหมือนหมึกซึมไหม แล้วก็จะเยิ้มไหมนะคะ สีที่ได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่เยิ้มนะคะ เหมาะกับการใช้งานนะคะ เซ็นเอกสารได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ แล้วก็เวลาที่เราทำชื่อก็จะได้สีของชื่อแบบนี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ